เสียงรถยนต์แล่นผ่านบริเวณถนนหน้าบังกะโลราคาถูก ทำเอาปั้นสิบนิ่วหน้าด้วยความไม่ชอบใจ นึกเกลียดไอ้คนใจม้าที่จู่ๆก็บุกเข้ามาลากตัวเขาถึงในบ้าน ทั้งๆที่คุณลุงก็ยังอยู่ จักรภัทรเองก็ดูเหมือนจะชอบอกชอบใจไม่น้อยที่เห็นผู้สนับสนุนหลักอย่างราชันสนใจในตัวหลานชายอย่างเขามากเป็นพิเศษ ถึงการลงคะแนนเสียงจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ดูเหมือน พันธะระหว่างเขาและราชันจะยังไม่มีท่าทีว่าจะสิ้นสุดลงง่ายๆ ยิ่งอีกฝ่ายล่วงรู้ว่าเขามีคลินิกเล็กๆที่เปิดไว้บริการพวกชาวบ้านและเด็กๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เขาก็ยิ่งถูกข่มขู่ทุกครั้งที่พยายามจะต่อต้านการกระทำป่าเถื่อน สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องน้อยแค่ไหน เขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับราชันทุกครั้งไป ไม่เว้นแม้กระทั่งการถูกลากตัวเข้ามานั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่ในบังกะโลแห่งนี้ด้วยเหมือนกัน มองอะไรของมึง ก็มองหมาบ้าไง ทำไมรู้แล้วยังชอบถามอะไรแปลกๆ ปั้นสิบตอบกลับคนที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำด้วยน้ำเสียงรำคาญใจ สภาพของราชันที่นุ่งผ้าเช็ดตัวแค่ผืนเดียว กับทรงผมเปียกน้ำ ทำเอาคุณหมอตัวขาวต้องกรอกสายตาอย่างหน่ายๆ ไอ้หมาตัวนี้ เชื้อบ้าที่ฝังอยู่ในตัวมันมีมากนัก ขืนเข้าไปกระตุกต่อมมันทั้งที่ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้ มีหวังคงโดนมันแพร่เชื้อบ้าใส่แน่ๆ ถามจริงๆเถอะคุณราชัน คุณจะทำแบบนี้กับผมอีกนานไหม คุณจะจับตัวให้ผมมาอยู่กับคุณ แล้วก็ลงมือข่มขืนผมราวกับผมไม่ใช่มนุษย์ที่มีความรู้สึก ซึ่งตัวคุณเองก็รู้มาตลอดเลยว่าผมไม่ได้เต็มใจ ปั้นสิบเอ่ยถามคนที่ยังยืนเช็ดผมอยู่หน้ากระจก ในตากลมโตที่มักจะโศกเศร้าบัดนี้กลับดูเหม่อลอยมากกว่าทุกที เพราะถ้าว่ากันตามจริงเรื่องของเราสองคนมันจบไปแล้วนะครับ ผมไม่มีอะไรติดค้างคุณอีก มีสิ มึงกับกูต้องทำเวรทำกรรมร่วมกันอีกเยอะ มาเฟียหนุ่มว่าพลางวางผ้าเช็ดตัวผืนเล็กที่ใช้เช็ดผมจนเปียกชุ่มลงบนราวตากผ้าก่อนจะเดินมาหยุดลงตรงหน้าคุณหมอปั้นสิบทั้งที่ท่อนล่างยังสวมใส่เพียงผ้าขนหนูผืนเดียว ถ้ามึงท้องได้ ลูกกูก็จะถูกฝังอยู่ในตัวมึงใช่ไหม พูดบ้าอะไรของคุณ ผมเป็นผู้ชายนะ คุณไม่รู้หรือไงว่าผู้ชายไม่มีรังไข่ แล้วมึงอยากท้องไหมล่ะ ทำเคสแบบของคุณวาโยไง กูมีปัญญาจ่าย ฮะ คุณสิวะที่ท้อง <laughs> กูท้องแล้วไงอ่ะ มึงจะเป็นพ่อให้เด็กในท้องกูเหรอ พ่อคุณเถอะ ปั้นสิบลุกขึ้นยืนประจันหน้ากับราชันด้วยความเดือด แต่ส่วนสูงที่ได้มาจากกรรมพันธุ์จากบุพการีที่ทอดทิ้งเขาไปตั้งแต่ยังเล็ก ดูเหมือนจะไม่เป็นใจให้เท่าไรนัก เพราะนอกจากสายตาจะอยู่แค่ระดับปลายคางของราชันแล้ว ทั้งเนื้อทั้งตัวยังถูกรวบรัดและแนบชิดอย่างง่ายดาย ปล่อย ผมอึดอัด อึดอัดหรืออบอุ่นกันแน่ หึ กอดของคุณมันไม่เคยอุ่นหรอกคุณราชัน มันมีแต่ความทรมานเท่านั้น ที่คุณถ่ายทอดมันออกมาให้ผมผ่านกอดนี้ งั้นบอกสิว่าแบบไหนถึงจะอุ่น แบบไหนถึงจะไม่ทรมาน ไม่รู้ เลิกถามเซ้าซี้ได้แล้ว ปล่อยผมสักที ให้ตายก็ไม่ปล่อย คุณราชัน อะ ปั้นสิบหน้าซีดเผือกเมื่อถูกราชันผลักล้มลงไปนั่งบนโซฟา ถึงจะไม่เจ็บสักเท่าไหร่ เพราะเบาะรองรับนั้นแสนนิ่ม แต่พอช้อนตามองคนป่าเถื่อน ริมฝีปากร้อนก็ถูกบดขยี้อย่างไม่ทันตั้งตัว ข้อแขนยาวยกตั้งฉากหมายจะดันตัวราชันให้ออกห่าง แต่พอพยศกลับริมฝีปากล่างก็ถูกขบกัดจนเลือดซิบ รสปะแล่มแสนฝาดซึ่งละลายอยู่ในโพรงปาก ทำเอาปั้นสิบขมวดคิ้วมุ่น ด้วยรู้สึกไม่ชอบใจ ถึงจะอยากท้วงติงคนเอาแต่ใจ ทว่าตอนนี้กลับทำได้แค่ปล่อยเลยตามเลยไปเท่านั้น เสียงหวานคราง เสียงแหบพร่างเมื่อถูกพรากเอาลมหายใจไปจนแทบหมดปอด ปั้นสิบกลืนกินน้ำลายลงคอแทบไม่ทัน เพราะลิ้นร้อนของราชันยังคงดึงดัน ดื้อรั้นที่จะเกี่ยวรัดอยู่ในปากของเขาแบบนั้น ด้วยไม่รู้จะผลักไสอีกฝ่ายไปด้วยวิธีไหนดี คุณหมอหนุ่มเลยยอมใจอ่อนให้คนใจร้ายได้ทำตามความต้องการเอาเปรียบชั่วครั้งชั่วคราว แต่กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ถูกมาเฟียหนุ่มทำให้นอนราบไปกับโซฟาในบังกะโลห้องเช่าเรียบร้อยแล้ว คุณจูบผมทำไม พอหรือยัง หลังจากริมฝีปากถูกปล่อยให้เป็นอิสระ น้ำเสียงจริงจังปั้นสิบก็ส่งไปถามคนตัวใหญ่กว่าหลายเท่าที่ตามลงมานอนทับตัวเขาอยู่ในตอนนี้ สายตากลมโศกจ้องมองคนบนร่างอย่างคาดคั้นเพราะหวังจะได้รับคำตอบ คุณสนุกพอหรือยัง ที่ได้ทำลายศักดิ์ศรีของผมเสียจนป่นปี้ มึงเคยมีด้วยเหรอ ไอ้ศักดิ์ศรีที่ว่านั่นน่ะ แต่ถ้ามึงท้องลูกของกู ไม่แน่มึงอาจจะยังพอมีศักดิ์ศรีอยู่บ้างก็ได้นะ <laughs> หวังอะไรลมๆแล้งๆอยู่หรือเปล่าครับ เพราะคนอย่างคุณไม่มีน้ำยาพอที่จะทำให้ใครท้องได้หรอกคุณ คุณราชัน อย่าว่าแต่ผู้หญิงที่ติดลูกง่ายๆเลย คนไร้น้ำยาอย่างคุณไม่มีปัญญาทำพวกเธอท้องหรอก <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะกูใส่ถุงยางตอนมีอะไรกับพวกอีดอกทองพวกนั้นน่ะ กูคงไล่ให้พวกแม่งไปทำแท้งละมั้ง มันถึงได้ไม่ท้องลูกของกูไง นั่นปากคนหรือไงฮะ ราชันแสะยิ้มเร็วมองปั้นสิบที่นอนขดตัวอยู่ใต้อานัตด้วยความชอบใจ เวลาหัวคิ้วของมันขมวดมุ่นเพราะโดนขัดขืนหรือเวลาที่เถียงคอเป็นเอ็นแต่กลับไม่สามารถชนะได้ ดูๆไปแล้วก็น่ารักดีไม่หรอ จมูกเป็นสันกับพวงแก้มขาวน่าคลอเคลีย ทำให้นึกอยากหอมไปเสียหมด ยิ่งปากกระจับเล็กๆ ตอนเผลออ้าด่าทอกลับราชันก็ได้รู้คำตอบว่าทำไมเขาถึงชอบขโมยจูบของปั้นสิบมากขนาดนี้ แล้วมึงอยากท้องกับกูดูไหมล่ะ ไม่ ทำไมผมต้องลองด้วย ทำไมผมต้องไปทำเรื่องแบบนั้นกับสัตว์เดรัจฉานไร้ความเป็นมนุษย์อย่างคุณ ก็เห็นท้ากูนักไม่ใช่เหรอ กูก็อยากจะพิสูจน์ให้มึงเห็นไง <laughs> หยุดนะคุณราชัน คุณหมอตัวขาวสะดุ้งเอื้อกตอนลมหายใจอุ่นร้อนของสัตว์ร้าย ริ้นรดเป่าบริเวณลำคอขาวระหง กระดุมเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวนอกหลุดลุ่ยเพราะแรงกระชากมหาศาล ปั้นสิบตั้งการ์ดขึ้นพยายามปกป้องตัวเองจากความรุนแรงของยักษ์ปักหลั่น แต่ดูเหมือนยิ่งออกแรงดัน อีกฝ่ายยิ่งมีอารมณ์พลุ่งพล่าน ทว่าพอรู้ดีว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง สุดท้ายคนฉลาดอย่างปั้นสิบจึงเลือกที่จะใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว แล้วเหมือนว่ามันจะได้ผล เพราะหมาบ้าติดสัดอย่างราชันชะงักไปพักหนึ่งตอนที่ปั้นสิบยอมอยู่นิ่งๆให้กระทำความรุกรานฝากรอยรักไว้ตรงซอกคอและเนินอก ใบหน้าคมเข้มหล่อเหลาช้อนตาขึ้นมามองคนตัวขาวที่เวลานี้ดูจะไม่สะทกสะท้านกับการโดนเขาขบโดนดูดไปตามผิวเนื้อนวลสักเท่าไหร่ ปฏิกิริยาโต้กลับนั้นทำให้คนใจเหี้ยมอย่างราชันนิ่งไปและเอาแต่จ้องมองคนใต้ร่างจนในที่สุดปั้นสิบก็ยอมเอ่ยปากพูดเรื่องที่คิดอยู่ในหัวตอนนี้ออกมา ถามจริงๆเถอะ ทำไมผมต้องมานอนอ้าขาน่าสมเพชแบบนี้เพื่อให้คุณเอาด้วยวะ ระหว่างคุณกับผมเราหมดพันธะกันแล้วไม่ใช่หรือไง ก็ลองไปถามเด็กๆบนดอยของมึงดูสิ ว่าถ้ามึงไม่อ้าขาให้กูเอา อนาคตพวกมันจะเป็นยังไง คุณราชัน ปั้นสิบถลกตามอง อย่างนึกโกรธจัด มันเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ที่ราชันหยิบยกเรื่องเด็กๆบนดอยขึ้นมาข่มขู่ เวลาที่อีกฝ่ายถูกบังคับให้ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ไม่ว่าครั้งไหนๆเหตุการณ์มันก็พลิกผันชนิดว่าเส้นยาแดงผ่าแปด มันกลับกลายเป็นเขาเสียเองที่ต้องตกเป็นไก่รองบ่อนที่ให้อีกฝ่ายไปเสียทุกที ฟังผมนะ เด็กๆที่นั่นเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องกงเกวียนกำเกวียนที่ตระกูลผมและคนเลวๆอย่างคุณร่วมกันสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าเอาพวกเขาเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไหม อย่าให้เขาเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของเราอีกเลยนะ ผมขอร้อง มึงนี่ ทำไม ผมทำไม แต่ก็ไม่ทำไม แต่แม่งน่ารักชิบหาย อะไรของคุณวะ คนเขากำลังซีเรียสอยู่นะ <laughs> ผู้ชายที่โดนตราหน้าว่าสารเลวมากแค่ไหน แต่ไรแสะยิ้มร้ายกาจอย่างมีแผนการร้ายในใจ พอเห็นคนที่เพิ่งถูกชมว่าน่ารัก หน้าขึ้นสีแดง จึงเริ่มโน้มริมฝีปากร้อนเข้าไปรมเลียขบกัดติ่งหูด้วยความหมั่นเขี้ยว ขณะที่ฝ่ามือ ซุกซนด้านล่างก็ไม่น้อยหน้า มันตรงเข้ามากอบกุมมือขาวของปั้นสิบให้เคลื่อนเข้ามา รูดรัดความเป็นชายขนาดใหญ่ที่ขยับขยายอยู่ใต้ผ้าขนหนูผืนขาวของตัวเอง พอโดนมือนุ่มนิ่มของคุณหมอจับบดคลึงจนไอ้นั่น แข็งขึ้นรูปเต็มที่ มาเฟียหนุ่มจึงกัดปากแน่นด้วยความ ตืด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  ก่อนจะกระซิบสั่งข้างใบหูเล็กด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ แบบจริงจัง มึงอยากให้กูเลิกยุ่งกับจุดอ่อนเดียวของมึงใช่ไหม งั้นวันนี้ ก็โยกต่อกูสิ ควบเร็วๆ จนกว่ากูจะแตก แล้วกูจะเลิกยุ่งกับเด็กพวกนั้น สตันว่ะ แอดสตันกับคำนี้ อยากรู้ใจของราชันมากเลยว่าคิดยังไงอยู่นะในตอนนี้ เพราะว่า ในตอนนี้นะราชันน่ะคือรักหมอปั้นสิบมาก แต่ก็คือไม่รู้ว่า รักอ่ะมันต้องแสดงออกแบบไหน เพราะว่าเขาก็แบบเป็นคนใหญ่คนโตเนาะของมาจากฮ่องกงใช่ปะ แล้วเขาก็ถูกเลี้ยงดูด้วยเงินด้วยอะไรที่แบบตามใจใช่ไหม พอแบบว่า จะมาให้ความรักกับคนคนหนึ่งอ่ะมันยากอ่ะมันยากมากเลยแบบว่ารักนะอะไรเงี้ยจะให้มานั่งบอกว่ากูรักมึงนะอะไรเงี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้อ่ะแล้วแบบว่าแล้วกับคนที่วันแรกแม่งตีเขาอ่ะวันแรก แอดจำได้เลย วันแรกอ่ะราชันมันตีลูกแอดเกือบตายลูกแอดมาซ่าน <laughs> มันตีหมอปั้นสิบเกือบตายทุกคนแบบว่าทำร้ายร่างกายน้องอ่ะเกือบตายแบบ ทั้งตีทั้ง ระยำอะไรบ้างไม่รู้อะแต่ที่รู้คือวันแรกที่เจอกันแบบไม่ใช่วันแรกที่เจอกันสิต้องพูดไงวะ ที่แบบ วันที่ไปทำร้ายน้องตอนแรกๆอะคือแบบทำกับน้องไว้เยอะมากแล้วแบบ เป็นราชันเป็นฝ่ายที่ข่มขู่น้องฝ่ายเดียวมาโดยตลอดน้องไม่เคยมีแบบไม้ตรงไม้ต่อเลยอะต่อให้น้องมีนะสุดท้ายอะราชันก็หาอะไรบางอย่างขึ้นมางัดข้อกับน้องแล้วชนะน้องในทุกๆเรื่องไปอะ อย่าให้กูเห็นว่ามึงเป็นหมานะราชันนะอย่าเป็นโบ้ละกันอย่าให้เห็นว่าโบ้นะจ๊ะตอนท้ายอะ อย่านะแม่งจะเหยียบให้จมเลย <laughs> อินจัด <laughs> ก็มีคู่นี้นะคะที่ทำให้แอดรู้สึกว่าก็ยังดีอยู่บ้างก็ยังดีในความที่มีความหวานความ ทะเลาะชวนทะเลาะนะคะส่วนคู่หลักก็ ไม่อยากอ่านคู่หลักเลยอะข้ามข้ามไปได้ไหมแบบว่าไปอ่านคู่หลักตอนจบ <laughs> ยอกยอกก็ยังจะอ่านให้นะคะก็แบบ ก็นั่นแหละคู่รองอะช่วงนี้ก็ฟังคู่รองแบบเพลินๆนะคะคู่หลักก็ ไม่ต้องไปสนใจค่ะคู่หลักก็แค่ดราม่า ก็แค่มาม่าถ้วยหนึ่งอะไม่ใช่ดราม่าสิมาม่าถ้วยหนึ่งโอเคค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย